หวยสามตัวตรงนะข้างบนศาลเจ้าเขาให้แล้ว โมทนาบุญด้วยนะตาแก
ปิดเลยครับบนศาลเจ้าพ่อนาคราชครับไปดูเอา
ไอ้ นั่นน่ะปิดปากเจ็บช้ำ
อ๋อใช่ครับขันแรกหน้าผากนะโมสามจบ
ลูกแดกตั้งวันแรก
สองลิ้น
ดีจัง
สามจบแปดเลย
ไม่มีอะไร หมดพอแล้วนะ
อะไรหน้าผาก
เด็กวัดแท้ เอา
ครับ
โนมมออะไรละ
ลิ้นนี่แปะง่ายแล้วมาแปะอยู่เลยอ้าปากเข้าแรกมาแปะอยู่เลย
จะได้ไปเฮ้ยทำไมเขามีเนี่ย ไป
ครับเชิญเลย
ไปเลยไปสามคนนะมาไป ลูกเขาหมดพอแล้วนะลูกนะอันไหนไม่ดีก็ทิ้ง เข้าใจไหมเนี่ยผ่านเขตไปแล้วนะเข้าใจไหมชื่ออะไร
น้องมีเปล่ามีปิดเลยนะครับนะโมสามจบแปะแรกหน้าผากสองลิ้น
เจอนะ ยายเงี้ยมันจะเก็บไอ้เบียร์ อะไรไม่ดีทิ้งไปนะลูกกัญชาก็เห็นมาแล้วอะไรก็เห็นหมดแล้วนะเบียร์
อาจารย์ลงไม่ทีนะอาจารย์ไม่เข้าลงแล้ว
เข้าใจไหมเนี่ยอาจารย์เจอหน้ารู้เลย
อาจารย์มีเวลาปิดเลยปิดเลยครับแรกหน้าผากครับ
หมดความ ลำบาก
ปิดเลย
เอาขยับมาขยับมา
ชิดๆไปเลยครับไม่ต้องนั่งครับพี่ไม่ต้องนั่งครับยื
นี่กำลังไม่ต้องนั่ง
นแล้วย่อเงยหน้าครับ
ได้ไอ้นี่มันดีแล้วเนี่ยอยู่เงี้ยตั้งนาน
ยืนแล้วย่อเงยหน้าครับ
ใครที่ได้ทองแปะหน้าผากแล้วแปะที่ลิ้นนะแปะที่หน้าอกถ้าใครเป็นนักร้องต้องแปะที่สะดือ ไอ้นี่ดีนะเอาเขาแปะไม่เหมือนกันเริ่มแล้วหนู ไหวเจ็บจางอ่ะดี
ลิ้นปิดง่ายลิ้นอะไรมาดึงไหม แล้วมาปิดก็อยู่แล้ว โตเดี๋ยวปิดข้างนอกกันแล้วปิดที่บ้านเลย
แกดีแล้วเนี่ย ลดใจร้อนลงอะแกดีทุกอย่างเข้าใจไหมเนี่ยเพราะแกเป็นคนตรงไงจะแดกก็แดกไม่แดกก็เกี่ยว
หมดยังครับ น้ำหน้าทองหมดแล้วนะ
เพิ่งจะเริ่ม
หมดแล้วครับหมดม้วน
ชมพู่เดี๋ยวเราแป๊บนะ ปิ้นรูปมาให้จันเนี่ย ปิ้นไปยัง เอามา
ได้แล้วติดแล้วนะ
ที่จริงชื่ออะไรเราอะ นามสกุลอะไร
คนเดียวนะ
เห็นไหมเนี่ยเราไม่เคยเอ่ยชื่อตัวเองมาตั้งนานเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยแม่จะต้องโดนคนนี้ละคุณ นี่ละคุณ เข้าใจไหมเนี่ย จะต้องเก็บไว้ตรงนะ ดวงแกอยู่ถึงประมาณ88 91นะ เข้าใจไหมเนี่ยแต่มะเร็งเธอรอดไปแล้วนะไม่ต้องกลัวมารอดไปแล้วเห็นไหมเนี่ยที่มันมีไตตรงนมซ้ายอ่ะเห็นไหมรอด มันจะมีบอกนะใครเป็นเอดมันขึ้นเอดเลยนะอีนี่เอด บอกเลย เนี่ยอาจารย์ดูให้ตั้งเยอะไปอยู่วัดพระบาทน้ำพุตั้งเยอะ อีนี่ต้องขาขาดตัดนม
โลกกับสองคนเลย
ก็อาจารย์เขากู้ทุก
ผัวนั้นมันมีเมียน้อย
มีไปแล้วเขามี3เมียแล้วผัวเขามีเมียน้อย3รอบแล้วแต่ละรอบแกจับได้หมดจับยันรีสอร์ทเลยนะ
จะหย่าด้วย
แกจะเอาไหมล่ะจะเอาผัวคืนไหมถ้าจะเอาคืนแกก็เอารูปถ่ายเสื้อผ้ามา
ไม่คืนจะหย่า
แล้วตอนนี้เขาไม่ได้กับแม่ไม้ ลูกติดคนหนึ่งบ้านอยู่เลยวัดอะไรไปหน่อยอะ
อยู่บ้านกันนั้น
ถ้าแกจะเอาให้ชนะแกก็เอามา
ไม่เอาชนะจะเอาผัวทิ้งทำไงจะหย่าก็ผัว
จะให้เขายอมใช่ไหมล่ะแกก็รูปถ่ายมาอย่างเดียว ถ้าทำให้4 วันให้มันจบรายการ
เรียบร้อยสามเมียแล้วจานแน่นอน
เราก็ นี่ ที่เขาบอกแล้วต้องอาจารย์แห้วพวกสำโรงเขาก็รู้จักอาจารย์แห้วใครก็ตาม
ใช่ก็รู้จักนั่นแหละ
แต่เขาบอกเข้าหายาก
ต้องหารอ
ถ้าจะเอาตัดเชือกตัดกรรมกันเลยก็มา
เออ
เอาไง แต่เขามีกี่คนแกจับได้หมดเดี๋ยวนี้เขามีเรดาร์หมด
ได้หมด จับ
จับยันรีสอร์ทอ่ะ
รีสอร์ทมันจับมาล่าสุดเนี่ย
กำลังนอนกันเลยน่ะ
เออ
โทรฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหน
นั่นแหละ เออ
หัวบอกประชุมประชุมหาเลยนอนกันเอา มันมีบอกนะห้องอะไรด้วย มีบอกนะใครโทรเบอร์อะไรเยอะ ลายมือคนเนี่ยมันบ่งบอกเหมือนฟ้าดินเขารู้หมดอ่ะใครทำอะไรจำไว้นะใครติดจนแห้ม
ถ้าลูกถ่ายมานี่ชนะใช่ไหม
ฟ้าดินเขารู้หมดจะทำอะไร อีคนเนี้ยพูดเพราะจริงแต่ในใจไม่เอาจะเอาแต่สมบัติ
จานถ้าลูกมาแล้วถึงจะฟ้องหย่าชนะใช่ไหม
จบทุกเรื่องบ้านสามหลังเป็นของแกหมด
แล้วจะให้มาวันไหนลูกเนี่ย
ก็อาจารย์อยู่ทุกวันเนี่ย
เออทุกวันเดี๋ยวมาจัดการให้
13 แกมาเลย
เออมา
มึงมาจะเช้าเลยเห็นอาจารย์แห้วมึงรีบเสียบเข้ามาเลย
เออได้ได้
นี่มาบอกสทเขา
เออเออ
เดี๋ยวจัดให้เลยช้ำใจมาเยอะแล้ว
ใจไปเยอะแล้ว
นะเดี๋ยวจัดเต็มให้
อ่า ชนะใช่ไหมจบ
แต่เนี้ย คืออย่างนี้นะจำไว้นะทุกท่านที่นั่งอยู่ต่อไปเธอทำบุญเธอต้องอธิษฐานจิตเกิดชาติหน้าฉันใดเธอต้องการยังไงเธอต้องพูดให้มันถูก
ใช่ใช่
ไม่ใช่มีผัวก็ได้ไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่ เหมือนบางคนเนี่ยพ่อแม่ก็บางคนไปเยี่ยมคนไข้ก็ แล้วบางคนชอบไปพูดอยากเป็นแทน
อืม
เมื่อใครที่พูดอย่างนี้เธอต้องไปเป็นแทนเขานะวันหนึ่งเธอต้องไปนอนแทนยายคนนี้ และยายคนนี้จะตายไวมากเพราะมีคนรับแล้ว ใครอย่าพูดนะจำไว้นะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยถึงจะเป็นแม่ถึงเป็นอาจารย์แห้วแกมาเยี่ยมเงี้ยแกอย่าพูด ห้ามพูดเด็ดขาดว่าขอเป็นแทนอย่าพูด บางคนเนี่ยอยากจะเอาหน้าไง กูอยากเป็นแทนแม่
อืม
อยากจะมีดเสียบคอจะเป็นญาติจะเสียบแม่งสี่มีด มีดเดียวไม่พอแล้วต่อไปก็ต้องเป็นแทนเขานะเพราะเรารับมรดกกรรมแล้วอ่ะ อ้าวนี่เนี่ยเป็นหนี้หมวกกันน็อกอ่ะ10 ล้านเขาจะยิงอีเนี่ย แล้วอาจารย์รับผิดชอบต่อไปหมวกกันน็อกตามใคร ตามใคร เนี่ยอาจารย์ไม่ทันสมัยอาจารย์ก็เลยโดนต้มแบบกุ้งยำอ่ะ ต้มยำกุ้งอ่ะ
โอ้โหโดนที่บาทเลยเนี่ย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ไปเอามาแล้วลูกเรามีกี่คน อ๋อ5 คน
สาม
อาจารย์มันแท้ง2 คน
อ๋อ
โน่นเด็กมันแท้ง2 คนทีหลังต้องพูดมีลูก5 คนแท้ง2 คนเนี่ยใครมีลูกแท้งแล้วไม่พูดถึงลูกแท้งนะ ต่อไปลูกทั้งหมดเนี่ยไอ้ลูกที่ช่วย2 คนเนี่ยมันก็จะมาเกลียดแม่ อย่างเหมือนนี้เนี่ยมีพี่น้อง5 คน นี่ทำจะตายหาเนี่ย แล้วแม่ไม่เคยพูดถึงเตี้ยก็ไม่พูดถึงพูดแต่อี4 คน หัวใจกระแทกมึงไปผักตกบ้านเลยนะ อ้าว ถามเธอน้อยใจไหม วันนี้เธอทั้งแบกผักทั้งทำทุกอย่าง แต่เตี้ยแม่ไม่น้อยไม่พูดเลยอ่ะน้อยใจไหม พูดแต่อีหานั่นเนาะ
อืมอืม
เข้าใจไหมเนี่ยใครไปติดจันแฮมต้องทันกับโลกทันกับเทพนะ
อืม
ถ้าใครไม่ทันกับโทษกับเทพนะเธอจะสู้เขาไม่ได้
เอาแต่รูปวันเดือนปีไม่ต้องใช่ไหมคะ
เอาวานมาแล้วกันแล้วเขียนชื่อมาเดี๋ยวเขาจะทำให้3 วันแล้วก็โทรมาหย่า
เลิกไปเลยเออมันจะหย่าแต่มันไม่ให้ที่ทางดิ
เอา เขาบอกเขาไม่ให้เขาหามา
เอาแล้วมันจะได้เวลาหย่า
เดี๋ยวก็จะทำให้
เออ
เอาไปแกอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วมากรีดตาตอนสาวตอนแก่มันจะทันหรือ
เฉย
แล้วเล็บก็ยังไม่ทาเลยอ่ะไม่ได้เขาทานะหนาตึ้งเลย เบียร์เขาก็กินดีเรากินเบียร์ไม่เป็นอาจารย์ไปมาไป
อาจารย์กลับมา
เบียร์เด็ก
ค่ะ
อาจารย์เจิมให้แถว
ๆเอาเจอไหมแถวนึงมาจะได้จบ
อ้าวใครจะเจิมเชิญเลยครับ
ใครจะเจิมไวเลยนะ